ตื่นตั้งแต่ตี 4 แล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะคะ ใช่นะคะ ขึ้นหัวข้อเรียกแขกนะคะ
นิกกี้ เข้าบ้าน นิกกี้เข้าบ้านนิกกี้
ขึ้นหัวข้อเรียกแขกนะคะ
นิกกี้
มันสมควรนะคะ FC เนาะนะคะ นะคะ
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
ฮะ
มีสะดุ้งหลังมีสะดุ้งหลัง
อะไร
เมื่อคืนนี้
เขาเรียกว่าเสียวสันหลังลุง นู่นไปนู่นแล้วลุง กี้
ได้ถามเขาหน่อยที่เขาไป happy birthday กันสองสามคนเขาไม่รู้สึกอะไรเลย
ฮะเอาอีกแล้วมีประเด็นอีกแล
เขาไป happy birthday น้อง้
ว
โอ้น้องโอ้
โอ้ย
จานคงจานข้าวเต็มเลยครับเต็มโต๊ะเลย
โอ้ลุงรู้ได้ไง
แห
ลุงรู้ได้ไงลุงรู้ได้ไงลุงแอบส่อง
มไปเป็นแก๊งครับไปเป็นแก๊ง
บอเนาะ
ไม่พูดไม่จาครับแหม
ไม่แหมไม่เจอน้องนุ่งมัน
แจ้ง FC เลยนะครับแก๊งนี้นะไว้ใจไม่ได้นะครับแก๊งนี้นะ
จริงเหรอลุง จริงเหรอลุง
นำทีมโดยจิมมี่เรื่องจริงนะครับ นะ
แมนบอ
แล้วก็ส
FC ทุกท่าน
อะไรนะ
ายปั่นครับ
ค่ะฟังลุงนะคะ FC ทุกท่านนะ
นัด Channel นะครับ
โอ้ปอปั่นเด้อไม่ถีบจักรยานไม่เป็น
ฟังลุงนะคะ FC ฟังลุงดีๆเนาะ
คนตามก็แม่ออฟกกอกนะครับนะ
ฮะ คนซ้อนบ่นะคนซ้อนบ่นะ
พ่วงไปด้วยนะครับเมื่อคืนเนี่ย
ใช่นะคะ
มีมอบกระชงอันดอกบงดอกไม้นะครับโอ้โห ไม่เคยคิดที่จะชวนคนอื่นเขาเลยนะ
น่ารักมาก
จะไปเซอร์ไพรส์เขาก็ไม่ชวนคนอื่นเขาบ้างเขาอยากไปหรือไม่อยากไป
เออเขาไม่อยากไปดอกนะ
คราวหน้าคราวหลังก็ต้องชวนกันด้วย
เออจ้าจ้า
นะไม่งั้นมันไม่เกิดความสามัคคี
เออจ้า
โผล่ที่นู่นมุกดาหารครับ
อ้าวเขาชวนหนูขึ้นรถลุงเห็นหนูแต่งตัวไหม
ผีขนุนใครเป็นผีขนุน
แน่ แน่ แน่เห็นหนูแต่งตัวไหมเมื่อวานเนี่ย
รุ่นนี้ไม่ใช่ตอแล้วนะคะรุ่นนี้ซุงแหลแล้วค่ะ
ฮะ ไม่เอาลุงหนูใส่รองเท้าเนี่ยไปเนี่ยลุงหนูใส่รองเท้านี่ไป
ผีขนุน
เสื้อก็ยังเสื้อไอ้ตัวนี้ต้มไอ้
ปูสวัสดี
ข้าวเหนียวทุเรียนมาให้แหละเมื่อคืนเนี่ย
ก็นั่นแหละเตรียมตัวไหมล่ะ
นั้นมาแต่ลุงไม่อาบน้ำ
แน่ แน่แน่แน่มันไม่ได้เตรียมตัวลุงอย่ามาแน่ไม่ได้เตรียมตัว
อย่าซุงแหลอย่าแถไปเรื่อยนะ
แถ ต้องแถนะคะต้องแถต้องแถนะคะแน่แน่ไม่ต้องนะคะไม่ต้องแถนะคะ
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
แถ
นี่ใส่แมสนะถึงกล้าทำแน่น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 ถ้าเปิดแมสจะไม่ทำนะ
ไม่มีฮาใช่ไหมลุง ไปอย่างนี้ลุงคิดดูดิหนูจะเตรียมไหนหนูต้องสวยกว่านี้ถ้าหนูตั้งใจไปอ่ะลุง
ตัวเองเหรอผีขนุนน่ะใครที่ด่าหนูด่าตัวเองเด้อ
อะไรนะ
FC
อะไรนะ
ใครที่ด่าหนูด่าตัวเองเด้อผีขนุนบ้านใครอะผีขนุน
ผีขนุนคืออะไร
นะ
แสดงที่บ้านเขามี
เดี๋ ยว
แสดงที่บ้านเขามีผีขนุนนะ
เออนะ
ที่บ้านมีอ่ะ
<laughs>
นะ
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
จะหลุดแล้ว
จะรุนแล้วจะรุนแล้ว
อินแล้วอินแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
นะเขาจะยั่วยุสำเร็จแล้ว
เออนะเนาะลุงเนาะ
เขายั่วยุใกล้สำเร็จแล้ว
เนาะ
ไม่ใช่นะแอนเขาไม่ได้ว่าแอนอ๋อจะไม่ได้ว่าจะไม่ต้องมาคอมเมนต์ในช่องเด้อปล่อยเขาเอา
โอ้ให้เขาเข้ามาดูเลย
ปูมาปูมาปู
ใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อนะคะ
ลุงปูมานี่สวัสดี
บ้านนี้
สวัสดีค่ะ
นี่นะป้านี่ เป็นไงบ้างลูกสาว
ลูกสาวก็ดีแล้วโทร
ก็ยังชั่วแล้ว
หาเมื่อเช้าเนี่ยดีขึ้นแล้ว
ลูกสาวป้านี่นะติดโคนะแต่ดีขึ้นแล้ว ไม่ลองซื้อยาใส่บุญ
อ๋อเขากินฟ้าทลายโจรประจำอยู่
อ๋อกินฟ้าทลาย
หมอ
โอเค
เดี๋ยวออกมาก่อนค่อยว่ากัน
เนี่ยคนสร้างประเด็นให้หนูเนี่ยนะคะ FC เนี่ย แก๊งเครียดทำไมต้องเครียดขนาดนั้นล่ะลุง ทำอีหยังเลยไหนดูดิ อ๋อค่ารายได้บ่แม่นบ่ล่ะอ๋อนะคะ ค่ารายได้
อ๋อเอเไม่ได้ซีเรียสนะคะ FC ทุกท่านเอเก็แย่ทุกคนเหมือนกัน
โอ้จอบนะคะจอบบัญชีนะคะเดือนนี้ได้หลายล้านนะคะ นี่นะคะหาตัวช่วยนะคะจ่าเอ็ม นะจ่าเอ็มช่วยหน่อยนะ
โอ้
จ่าเอ็มช่วยหน่อย
เปิดสร้างรายได้ครับ
เปิดสร้างรายได้
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับต้องตกใจครับ
เปิดสร้างรายได้นะ
นิ้วน้อยไง
ฮะ
นิ้วใหญ่ครับ
เอ็มทำไมเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เอ็มบอกหน่อยดิ
เราก็นึก
นิ้วใหญ่นิ้วใหญ่
นิ้วใหญ่ โอ้ยนิ้ว
ต้องใช้ปากกานิ้วใหญ่ต้องใช้ปากกา
มือเนี่ย ลุงต้องหาไม้จิ้มฟันมาจิ้มแล้ว
ไม่ได้เอาปากกามาด้วยครับ
ปากกาเฮีย
ปากกาเฮีย
นิ้วนี้นิ้วมีบุญนะเพราะว่า
นิ้วเหียนะคะ
เอาเขาให้จองอะไรกันต่อรายงานกันต่อรายงานกันต่อ
นู่นลุงใครมาข้างหลังลุง มาอู้เลยนะคะลุงใครมาหาลุง <laughs> แต่เช้าเลย ได้เวลาแล้วกำลังทำสมาธินะคะกำลังทำสมาธินะคะเนาะ มาเลยค่ะ แมสแดงนะ FC นู่นนะคะ เดินมาแต่ไกลนะคะ
เราไม่ขอรับนะมันว่าตัวเองค่ะนะคะ
นะมันเดินมาแต่ไกลนะคะเดินมาแต่ไกลนะคะ
ใกล้แล้วขอยั่วยุจะสำเร็จแล้ว
เนาะเนาะลุงเนาะ
ไม่หลงกลหรอกค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
พี่แอนนี่
ฮะ
ขึ้นไวเนาะ
อ๋อไม่ไหว
ได้เนาะ
เจอไม่กี่คอมเมนต์เริ่ม
ไม่มีอะไรค่ะ
เออนะ
หุ้มยายลองหุ้มยายลอง
พอดีมีแต่นี้
นี่นะคะ
ลุง
นู่นมาแล้วค่ะนะคะ
ยายลอง
นะคะมาแล้วอย่าลองมานะ ถึงขั้นถอดแมส
ใจเย็นๆ
ฮะ
เจ้าเอ็นเซลเล่น
โอ้ยสำลัก ถึงขั้นสำลัก หนีหนีแล้ว โอ้ยหนี หนีหนีหนีพร้อมฮะโอ้ยหลุดประตูเป็นอย่างละลุง
เขินเขิน
เกินเกินเกินโอ้ไม่ไม่ไม่ป้าฮันนี่นี่นี่ไอ้นี่นี่มาจากไหนนี่นี่ อยากได้มาจากไหนนี่อ๋อรูปจากใหญ่อ๋อมันเจอหมอกแล้วมันถึงจะเห็นอยากได้นี่ อยากได้นะคะ เห็นอยากได้นะคะ เนี่ยฟังผู้ใหญ่ที่ว่าเลยนะคะ
ห้วยมนน นายดาวโอ้นายดาวดาวได้เฮ้ยหมอ เขาแก่แล้วเขาป่วย ดาวค่อยนี่แหละ เสียชีวิตแล้วแก่เนาะชราภาพ หล่นจะหล่นบ้านค่อยเอิ้นหล่น เรียนที่จะหล่นแล้วไม่ได้หล่นแล้ว ไม่ได้ป่วย
นิกกี้นิกกี้ FC นิกกี้ นะคะ นิกกี้นิกกี้นะคะนิกกี้นะคะนิกกี้ นะคะนิกกี้มานี่ มาพี่นัท
ทำแบบพี่อะไรหรอก
มาพี่นัท